หอยมาฮอดละ เกือบเคิ่ง เกือบซามหนึ่งพวกเจ้าเอ้ย เคิ่งซาม เคิ่งซามเฮาได้หอยนี่ หอยจูบนี่ พอดีงาม เห็นบ่นี่ หน่วยสิบ่ เป็นหน่วยส่ำนี้ ล้างน้ำแล้วก็จักหน่อยก็ทำการต้ม ก็สิจิ้มไว้เด้อพวกเจ้าเด้อ ต้มแล้วก็สิจิ้มไว้ มา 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 เก็บหอย Getting snail, you guys. Come on, come on. Continue getting snail. Come on. เก็บต่อไปเรื่อยๆ มา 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 พวกเจ้ามา เก็บนำกันมา หอยจุ๊บจุ๊บ หอยจุ๊บ หอยจิ๊บมา นี่ มา เจ้า มา ต่อไปเรื่อยๆ หนาวก็ไปมา ไปยายไป หาไปเรื่อยๆ ยาย เบิ่งเด้อ มันมีหน่วยเน่าหลายเด้อ ฮะ โอ้ คันอยู่เทิงมันอยากเน่าหลายบ่ โอ้ย แม่นความเพิ่น ข้อยได้อยู่แคมโคก มันละอยากหน่วยเน่าหลายพวกเจ้า ว่าซั่นซะ เห็นบ่ เพิ่นชำนาญ
บ่ได้เอาไปจังซี่นี่ มันอันนี้นี่ มันบ่เอาเน่า น้อยก็อย่ามัน
แต่มันบ่เน่าเนาะ นี่ยาย
มันมีอยู่เทิงน่ะ มันจักโหได้ คันแคมไปตัวนั้น อย่ามาถ่ายเอากันได้แค่ขี้มูกเลย
<laughs> ยายว่าสิถ่ายเอากันได้พวกเจ้า แฮงขี้มูกย้อยว่าซั่น เนื้อหนาว มูกย้อยก็ยังเก่งกว่าเฮาตัว มาพวกเจ้ามา หาไปเรื่อยๆ เอื้อยข่อยจะฮอดไสละ นางดอนศรีสะเกษนั่น โอ้ย นั่งอยู่พุ้นพวกเจ้า น้องเอ้ย มาเอาหอยเด้อ เพิ่นว่า ยินแต่เสียงเพิ่นฮ้องอยู่พุ้น นะ มาไปเรื่อยๆ มา หนาวหลาย แต่ว่ามันหักหนาวแฮง ค่อยย่างคานไป เพราะย่านล้ม กิน กินหลาย เจ้า หาไปนำกันนะ บางหน่วยมันก็จะเน่าไปนำเนาะ คันเน่าหน่วยหนึ่งแล้วไปปนใส่กันแล้วมันก็บินไปนำกันเบิดของแล้วเด้อพวกเจ้าเอ้ย หอยเน่านี่บ่คือแนวอื่นเน่าได้เนาะยายจ้อย เหม็นตะเลิดตะเลอได้หอยเน่านี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่จังซี่ นี่เห็นบ่พวกเจ้า มา เก็บนำกันมา ใช่ล่ะ อีกหน่วยหนึ่งอยู่นี่ หน่วยน้อยบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่ามันพีพีพวกเจ้าเอ้ย หอย พีขนาดเนาะยายจ้อย หอยนะ โอ้ หน่วยนี้มันอันใหญ่กระโดดนี่พวกเจ้า ว้า เจอหอยหน่วยใหญ่กระโดดพี่นะ หน่วยนี้ใหญ่ <laughs> หน่วยนี้ใหญ่สำหรับข่อยหามื้อนี้เด้อพวกเจ้าเด้อ หาไปเรื่อยๆ ออกจากไม้นี่สิไปไม้ใหม่อีกเพิ่นว่า แม่ข่อยสิพาไป นี่นะ ไปจนข่อยเบิดแบตพุ้นแหละ สิย่างไปเรื่อยๆ พุ้นแหละเนาะ พุ้นเนาะ อากาศก็หนาวๆ โอ้ เห็นอยู่สองหน่วย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่มันเด้อนี่เด้อ
ป้าเจ้าพุ้นน่ะ นี่พวกเจ้าเอื้อยข่อยยุบมาพุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ สามหน่วยใหญ่ เพิ่นเอามาให้น้องเบิ่งนี่เด้ เอามาถ่าย ถ่ายก็พอดีเข้าของข่อยเนาะพวกเจ้าเนาะ เข้ากระตาข่อย เข้ากระคุข่อย เอื้อยข่อยมาโชว์หน่วยใหญ่ โอ้ นี่มันอยู่ตามลุ่มโง่นหินนี่ยายจ่อย
บ่ บ่ เอื้อยบ่ย่อกันยังมา
นี่ โอ้ มันอยู่จังซี่พวกเจ้านี่เห็นบ่
ที่นั่นเด้
ได้หน่วยใหญ่ มันอยู่ในโง่นหินจังซี่ มันได้หน่วยใหญ่นี่เด้ นี่เด้ นี่ข่อยอยากมักแต่หน่วยส่ำนี้นี่แหละ เจ้าเอาไปจิ้มนะ พีดีขนาดนี้ พีพีแล้วพวกเจ้า พวกคุณเห็นบ่ พี
แล้วเนาะ เอามา เอาให้คนกินก็ได้ แกงเรียกแอวไว้ แล้วก็จัดแอวหล่น แล้วก็มีผู้บ่าวใหม่ จับเข้ามาใหม่ เด็กเขาบ่ได้
โอ้ย ยายก็ได้เนาะ ยังสิได้มีผู้บ่าวใหม่ยุบอยู่ ยายก็ได้ ยายข่อยพวกเจ้า ย่านเด็กบ่ได้ว่าซั่น ใหญ่ ไปย่างต่อ มาดูพวกเจ้า ไปย่างมาเบิ่งของเอื้อยข่อยจักหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ ใช่ละ ดูของเอื้อยข่อย ป๊าด พวกเจ้าพุ้นนะ ได้บักละหลายเอื้อยข่อย น่ะ ได้หลายแล้ว หลายแล้วพุ้นน่ะ นั่นน่ะ อุ้ย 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 เบิ่งเอื้อยข่อย พวกเจ้าปิ้นหน้ามา โอ้ หน่วยใหญ่ เพิ่นใส่ให้เบิ่งหน่วยใหญ่ ไป โอ้ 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 นี่เด้ พวกเจ้านี่เด้ โอ้ หน่วยนี้มันใหญ่นะ โอ้ หน่วยใหญ่อันนี้ หน่วยสิละคักเนาะ เออ เอื้อยเพิ่นว่าไง คนหินใช่ไหม หน่วยใหญ่ๆ โอ้ เบิ่งก่อนนี่
มันอยู่ในบ้านง่อนหินนี่
เบิ่งดู
นี่ อ๋อ นี่เห็นบ่ มันอยู่แบบนี้
เรียนสลายอยู่นี่พวกเจ้า
อยู่แบบนี้
มา
เขาตีออกมาแล้วเห็นเนาะ มันอยู่แบบนั้น เออ มันหนาวเด้ มันรี
อากาศเย็นเนาะ
อากาศเย็น หนาว มันรี ขึ้นมาเทิง มันจะขึ้นได้บนลึก มันเป็นห้องนี่แหละ
ดูน้ำมือ นี่ ข้อยก็หลายเติบแน่มือของข่อย เย็นแฮงพวกเจ้า สู้ไป สู้ไป หาต่อ หาต่อ นี่ไง แม่นบ่ โอ้ หอยใหญ่คักพวกเจ้า หอยใหญ่ พีเนาะ หอยนี่พีพีนะพวกเจ้านี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พีพีนี่พวกเจ้านี่ หอยพีอีหลีพุ้นน่ะ เต็มพึกหนาตึ้งเลย อุ้ย กาแฟข่อยเราบ่ได้กิน คว่ำลงใส่หอยเบิด เออ คว่ำลงใส่หอยข่อยเบิด เอาไว้อยู่เทิงก็ดีเนาะ เรื่องความเราแหละ นี่ เออ เออ เจ้า ไป กาแฟก็ซื้อมาก็คว่ำถิ่มเบิด บ่ได้กินพวกเจ้าเอ้ย มันซาด มีแต่เจ้าหั่นแหละว่าเอาลงมาหูบอยู่ลุ่มว่ะ เจ้า โอ้ ถึกมันเจ็บไปถึกหน่วยเน่า นี่ นี่ ซื้อแล้วก็เก่าเด้อ เก็บหอยนี่ พีแล้วพวกเจ้า หอยนี่พีพี